กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้ายายหวีพาเฮ็ดน้ำพริกจ้า น้ำพริกปลาแห้งปลาป่นนี่นะจ้าพี่น้องจ้า ปลายายหวีเอาไปอบแห้งจ้าแล้วก็พริกก็อบแห้ง อันตะว่าหัวหอมกับกระเทียมยายหวีสิเจียวจ้าเจียวเหลืองๆเรามาตำเฮ็ดน้ำพริกปลาแห้งจ้า แค่นี้จ้าส่วนผสมขนมเดากระเทียมเนาะหอมแดงพริกปลาแห้งจ้าปรุงรสด้วยน้ำตาลผงชูรสแค่นั้นจ้าเพราะว่าปลามีรสชาติเค็มมาแล้วเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดหวานใส่น้ำมะขามก็ได้จ้ายายหวีแต่ว่ายายหวีบ่ใส่ยายหวีมาบีบบักนาวที่หลังจ้า จ้ามาเฮ็ดกินกับอัน น้ำพริกน้ำพริกปลาแห้งกับอันนี้เนาะ กับลวกผักปุ้มเฮาจ้าพี่น้องผักปุ้มที่ยายหวีเก็บมาน่ะจ้ามาเฮ็ดน้ำพริกแต่ว่าก่อนอื่นยายหวีขออัน ตำปลาแหลกๆก่อนจ้า แล้วก็อันนี้ยายหวีสิตำสิเจียวจ้า ตำๆแล้วก็เจียวเหลืองๆมาจ้ามามาชมกันเนาะ
พี่น้องยายหวีตำมาตั้งนานแล้วจ้ะพี่น้องยังบ่ทันแหลกคักอยู่สงสัยสิอันไอ้แบบว่ามันบ่ทันแห้งดีนะพี่น้องเนาะอยากเอาซ้ำนี้อยู่น้ำพริกขี้คร้านหรือเปล่าตั้งชื่อให้ว่าน้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกขี้เกียจหรือเปล่าพี่น้องแต่ว่ากระเทียมกับหอมแล้วแล้วจ้ะ เจียวแล้วแล้ว ตำป่นปลาแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบนี้ก็ได้เนาะไม่คุยพ่อแม่พี่น้องมันบ่ น้ำพริกขี้เกียจเนาะพี่น้องประมาณนี้
จ้าพี่น้อง พี่วีตำมาสักพักนึงแล้วจ้าปวดแขนมากเลยพี่น้อง มันบ่ค่อยแหลกจ้าพี่น้อง บ่ ไปไปนั่งกินกันเนาะพี่น้องเนาะนั่งกินกันจ้า ตำ ตำน้ำพริกขี้เกียจพี่น้องกับลวกดอกผักกุมเนาะพี่น้องเนาะดอกผักปุมจ้าจ้าผักปุมก็เอามาลวกพี่น้อง ลวกจากน้อยเครื่องบ่ลวกก็มีจ้าพี่น้อง จ้าไปไปนั่งกินข้าวกันเนาะ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการจ้าสวดโจโก้บ่พี่น้อง มาเดินน้ำพริกแกหวีเรียบร้อยจ้า น้ำพริกขี้เกียจกับลวกดอกผักปุ่มเนาะพี่น้องแล้วก็มีดอกแคจ้า ดอกแคพี่น้องดอกแคยายหวีเก็บมา ลวก เขากระมังมักง่ายพี่น้องแล้วก็ปลา ปลาฝรั่งพี่น้องมันเละจ้ายายหวีทอดบ่ให้เบิ่งดอก ปลาฝรั่งจ้าพี่น้องมาเด้อ มาจ้าพี่น้องสุขุสุคนจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามาพี่น้อง ปลามันบ่นั่นปานใดจ้า มันต้องทอดเนาะพี่น้องเนาะ เจะวีทอดอันนี้แล้วไงทอดไอ้กระเทียมพริกไทยแล้วเอ้ยทอดอันหัวหอมอันนี้แล้วมันมันหลายบ่อยากกินมันจ้าพี่น้อง แซ่บพี่น้องบ่อันนี้สุกจ้าอันนี้บ่สุกพี่น้อง มันก็ดอกผักปุ้มบ้านเฮาแหละพี่น้อง อืม อันบะสุกมันจะหวานหวานนะ อืมหวานพี่น้อง แต่ว่า มันอืดท้องมันบ่ละแพ้ผักบ่สุก มาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยววีเฮ็ดอลังการบ่พี่น้อง ใครชอบดิบก็กินดิบจ้าใครชอบสุกก็กินสุกจ้าพี่น้อง อืม น้ำพริกยกมือให้เลยจ้า ให้ไปมีอีกถ้วยหนึงจ้าเพราะว่าเขาเจ้าสั่งไว้ สั่งไว้แบบว่าเขาเจ้าอันนั้นเนาะเขาเจ้าบ่อยาก เฮ็ดเขาเจ้าบ่มีเวลาจ้ะจ้า ให้พี่ขายเป็นสิบไม่รู้ เขาเฮ็ดให้กันกินซื่อๆจ้าพี่น้องบ่ได้นั่นดอก เพิ่นมีหยังเพิ่นก็มาฝากจังซี้จ้าพี่น้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะ แซ่บมากพี่น้องเฮ็ดกินนะจ้า แซ่บนะพี่น้อง บักพริกขั่วใหม่ๆฮะ บักพริกขั่วใหม่ๆกับอัน หัวหอมหัวเทียมเจียวเหลืองๆจ้ะมันแซ่บหมดละจ้า ให้พี่ซัวพี่น้องเมืองจานพริก กินอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ก็ยังมากมายเนาะแต่ว่าน้ำพริกเขาก็ได้กินหลายมื้อจ้า สดแค่กับหวานเด้อพี่น้อง สามถุงหรือสี่ถุงใหญ่ๆบุตรจะบีอัดแพ็คไว้แพ็คใส่ตู้เย็นไว้ แต่นี่เหลือจ้าเหลือในถุง ลวกอีกสองเที่ยจ้า ก็หมด อย่าดีดีพี่น้องเยอรมันมันจะบีดำหมดแล้วจ้า ไปเฮ็ดสวน ตากแดดที่สวนจ้า ดำมันเป็นหยังดอกจ้าพี่น้อง ก็ผิวแบบบ้านเขาเนาะ จับมาพี่น้องเลย กินบ่สุภาพขออภัยด้วยจ้า ความแซ่บไม่เคยปราณีใครจ้ะ นี่วีมากินดิบมากกว่าจ้าผักปุ่ม หรือผักขี้หูดเนาะจ้ะเนาะ แปลกๆไม่คนมาเบิ่งคลิปไหมพี่น้อง ทั้งเกาหลีไหมพี่น้องตรงซื้อเกาหลี คลิปวิดีโอดีๆเนาะเขาเจ้าไปอัดอย่างเขาเจ้าก๊อปปี้ไปจ้ะ แต่ก็สร้างเขาเจ้าเถอะ คลิปบ่ได้ปังปานนั้นดอกพี่น้อง อืม กินแล้วเดี๋ยวไป ป่นพริกป่นไว้จ้า ดอกแคมหวานพี่น้องหวานหวาน อันนี้พี่น้องไปเก็บกระเบื้องเลยจ้าห้ามีอันแมงบงขนพี่น้อง คั้นสุดๆเลยนะจ้าแมงบงขน หวาน แบบ นั่งแกะกินเล่นจ้าพี่น้อง แล้วขอบคุณทุกคนที่จ้าที่เขามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ผักกุมจ้า ถามแม่ป้าอยู่อุดรเด้อเพิ่นเอิ้นผักกุม แต่ว่ามีพี่เป็นคนยังเพิ่นคอมเมนต์นะอุดรเอิ้นผักอันพองเผาพอง พองผิวอิหยังเลยจ้าเผาพองอิหยังเลย เมืองอุดรหลายจ้า นกกินนกอยากบ่อึด เยอะแยะเนาะพี่น้องของสื่อความเมืองอุดร งานทุ่งเสือสีเมืองเนาะพี่น้องเป็นวัยรุ่นขี่รถบัมจ้า ทีละสิบบาทได้ยี่สิบบาทนึง วัยรุ่น สิบบาทแหละมึงทง ขี่รถบัมต่ำผู้เบา คักเนาะ งานทุ่ง แม่มึงไปขาย ก๋วยเตี๋ยวอยู่งานทุ่งสีเมือง เจ้าได้เงินเด้เฮ็ดเงินได้สามสิบสองหมื่นสิบสองคืนเนาะงานทุ่งสีเมือง ดอกแค่กับบ่ ย่อยนะจ๊ะ จับอืม เราไปซื้อน้ำพริกอยู่ในห้างอันร้านคนจีนเนาะร้านเอเชีย บางอันก็หวาน บางเจ้าก็หวานบางเจ้าก็ มันมีรสนะพี่น้องเนาะเฮ็ดเองสิจ้า เพียงจะมีวัตถุดิบเนาะ เอาแบบบ้านๆเขาเลยจ้า แบบลูกทุ่งลูกทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเนี่ยแซ่บ เหนียวๆไปจ้า เดี๋ยวยีไปเก็บสตรอเบอรี่ไหมกินจนยึงเนาะ กวางลูกของล่างจ้า มันเป็นไงซอสันซิมน้ำทาเราไปส่ง ปีนี้แพงยังกับแพงนะพี่น้องเนาะแพงหมดทุกอย่าง สับมามันคือเคยเองพี่น้อง ประตูไม่ตู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้า ตำแก้วกินบ่เป็นก็จะเอาผัวเด้อ แม่มุจ้า มันสอนมากันเนาะ ความมีเครื่องเขาเฮ็ดกินแซ่บจ้าพี่น้อง อือ ให้พี่มากินอันนี้จ้า อันลวกบ่ปานใด มันหมดความหวานจ้าลวก นี่หวาน ให้พี่ไปเก็บมาอีกอยู่จ้าก่อนมันจะเป็นหมาคัก แซ่บ เพื่อเวลาเพื่อตัดนั่นน้ำจ้าพี่น้องเนาะอันใดที่มันบ่สุภาพตัดออก แซ่บมาก เผ็ดจ้าน้ำพริกต้องเผ็ดเนาะ แซ่บอันบ่สุกอันสุกเนี่ยอันอันดิบเนี่ย ว่าแล้วว่าอีกพี่น้องเอ้ยกำลังนึกเจ้าของ อืม สไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวว่ากันบ่ได้จ้า บางคนก็บ่สบายบ่สุภาพ เอาเป็นตัวของตัวเองเจ้าของนี่แหละจ้าแม่นบ่พี่น้อง ซีเรียสหลายปวดหัว โอเคจ้า คลิปยาวมาก ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกครับทุกท่านจ้าสวัสดีจ้าอืม